สวัสดีครับ วันนี้พบกับทีมขายสายลุยนะครับ โดยผมเอชัยพลนะครับ วันนี้ผมจะพามานะครับรีวิวนะครับความแตกต่างระหว่าง MY22 แล้วก็ MY23 นะครับตัวรถตัวนี้คือ Almera EL MY23 เรามาดูความแตกต่างกันหลักๆมีอยู่ 5 ข้อครับ กับราคาที่ต่างกันที่ 24,000 เดี๋ยวเรามารับชมกันครับ Almera EL MY23 ราคาตัวรถ 589,000 บาท ราคาต่างจากรุ่นที่แล้ว 24,000 บาท ความแตกต่างมีอยู่ 5 ข้อชัดๆครับ เป็นความปลอดภัยที่คุ้มค่าจริงๆ ข้อที่ 1 ครับ ระบบช่วยเตือนการชนด้านหน้า มาพร้อมกับระบบเบรกนะครับ ระบบเบรกอัตโนมัติด้านหน้านะครับ 2 ข้อนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับผม เราไปดูข้อที่ 3 กันครับ ข้อที่ 3 ระบบ cruise control ว้าวไหมครับ รถระดับนี้มี cruise control นะครับยังไม่พอครับ ข้อที่ 4 Air Auto นะครับ เราให้ Air Auto ตั้งแต่รุ่น EL คุ้มค่าสุดๆครับผม เราไปดูข้อต่อไปครับ ข้อที่ 5 กระจกพับไฟฟ้าอัตโนมัติเมื่อล็อกรถ นะครับ อย่างเงี้ยข้อดีของเขาหลักๆเลยครับ เวลาเราเดินไปที่อื่น หรือต้องการดูว่ารถเราล็อกไหม สังเกตที่กระจกนะครับ ระบบนี้ช่วยได้จริงๆนะครับ คุ้มค่าสุดๆ กับราคาแตกต่างที่ 24,000 ครับผม เป็นไงบ้างครับกับ 5 ออปชั่นหลักๆนะครับ ระหว่าง MY22 และ MY23 นะครับ คุ้มค่าสุดๆ กับราคาที่แตกต่างที่ 24,000 นะครับ ใครสนใจหรือนะครับกำลังตัดสินใจระหว่าง MY22 กับ MY23 นะครับ สามารถติดต่อผมตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ทีมขายสายลุยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ
Gonna do with all these feelings, even when the moon cries, leaving us alone.